วันนี้ผมจะมาเล่นรถบังคับทั้งหมดที่มีสีน้ำเงิน มาดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่า
และนี่คือรถบังคับสีน้ำเงินที่ผมมีทั้งหมดนะฮะว้าวมันจะมีคันไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันเลยนะฮะคันนี้จะเป็นนิสสัน สามห้าศูนย์ แซด นะครับทุกคนนี่เดิมๆนะครับคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับแต่ว่ามาพร้อมกับชุดแต่งแบบ จี ที เลยนะครับผมนี่สปอยเลอร์อย่างเท่ครับ นี่ชุดโป่งก็โอ้ชุดโป่งก็โคตรเท่อะนี่ อย่างแจ่มนะครับคันนี้มาพร้อมกับสีน้ำเงินนะครับตามสเต็ปวันนี้ก็คือเราจะเล่นแค่สีน้ำเงินนะครับทุกคนนี่เป็นไงคันแรกแจ่มๆเลยจ้ามาดูคันที่สองครับผม นี่ส่วนคันที่สองก็จะเป็นรถ เอ็น เอ นะทุกคนนี่รถกระป๋อง เอ็น เอ นะฮะคันนี้ก็แต่งสเต็ป เอ็น เอ นะครับผมนี่เป็นมอเตอร์ เอ็น เอ ส่วนเฟรมก็ไม่ได้ไล่เบาอะไรนะครับอ่าเป็นเต็มๆเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ใช้เป็นห้องเครื่องเดิมนะครับห้องเครื่องเดิมไม่ได้ปาดด้วยนะฮะเป็นเฟืองเดิมด้วยนะฮะนี่ล้อเดิมโอ้โหล้อดำๆดูๆครับผมมาพร้อมกับ body Mustang นะครับนี่ไงอย่างเท่สีน้ำเงินรู้สึกว่าจะปาดปาดขึ้นแบบนี้เหมือน Fast and Furious ป่ะ <laughs> อันนี้คือ body เดิมนะครับทุกคนนี่ body เดิมของรถกระป๋องเขียวนะฮะโอ้ จังจ้าบอะส่วนคันนี้ก็จะเป็นรถกระป๋องเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นสเต็ป จี ที นะครับทุกคนนี่ว้าวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าสเต็ปมันคืออะไรคันนี้จะใส่รีเลย์หนึ่งรีเลย์นะครับเป็นรีเลย์ดำนะทุกคนแค่หนึ่งตัวส่วนล้อก็จะเป็นล้อ จี ที นะครับนี่ยาง จี ที ด้วยนี่สี่ล้อเลยนะครับผมนี่สวยๆเลยแต่ว่ามอเตอร์นี่จะเป็นมอเตอร์หนึ่งสามสองของ ดับเบิลยู แอล Toy นะครับทุกคนนี่เป็น ดับเบิลยู แอล Toy หนึ่งส่วนยี่สิบสี่นะครับข้างหน้าก็มีไล่เบานิดหน่อยนะครับผมนี่ชักเลี้ยวใส่เป็นชักเลี้ยวแต่งด้วยนะครับนี่สีเขียวๆนะครับคันนี้นี่ผมยังไม่ได้ลอง test เหมือนกันนะครับผมเพิ่งทำสดๆเลยเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปลอง test กันเลยนะครับผมว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับผมนี่นะฮะนี่คือ body ของมันนะครับเป็น body วิชนะครับผมนี่ในกลุ่มที่เขาเล่นกันเขาจะเรียกว่าวิชนะครับนี่อ่าจะมีหลายสีมากเลยนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็น standard นะครับทุกคนเป็นแบบธรรมดาเดิมๆเลยอ่ะแต่ว่าสีนี้เนี่ยผมชอบเป็นพิเศษนะครับทุกคนคือว่าตอนนี้ที่ผมมีอยู่สองตัวนะครับเอามาหมกหมกไว้เผื่ออีก body หนึ่งจะได้ปาดนะนี่ประมาณนี้เลยคล้ายๆกับแจ๊สนะครับนี่ด้านหลังก็เท่เหมือนกันนี่ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นนี่นะครับจะมีสติ๊กเกอร์ห้องเครื่องตรงนี้ด้วย มีดามโครงดามอะไร โคตรเท่ฮ่าเดี๋ยวเราไปดูกันที่สี่กันทุกคน โอเคนี่คือรถคันที่สี่นะครับเป็นรถกระบะซิ่งนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นแผงรถกระป๋องเหมือนกันนะครับอ่าอยู่ข้างในเลยแต่ผมไม่ได้แกะให้ดูแล้วกันคันนี้ก็จะเป็นสเต็ป จี ที นะทุกคนนี่อ่าใส่เป็นมอเตอร์ปีศาจนะครับอ่ะแล้วก็แปลงเป็นใส่ถ่านแบบนี้เลยนะครับสองก้อนโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนนี่หน้าดำด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะแรงหรือเปล่า ส่วนคันต่อมาก็จะเป็นหัวลากนะครับว้าวคันนี้ก็เดิมๆนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวก็สามารถกลับไปดูรีวิวย้อนหลังได้นะครับผมนี่รีวิวเต็มๆเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็แรงหรือเปล่านี่ ว้าว ส่วนคันนี้ก็จะเป็นปอร์เช่นะฮะ <laughs> คือคันนี้เนี่ยผมเพิ่งแต่งเหมือนกันนะทุกคนนี่คันนี้แต่งเป็นมอเตอร์ เอ็น เอ นะครับอ่าผมใส่เป็นมอเตอร์ เอ็น เอ เข้าไปนะครับไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ามันจะวิ่งออกหรือเปล่านะฮะสำหรับตัวนี้นะครับน่ารักดีอ่าเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผมว่าจะวิ่งได้หรือเปล่าแล้วก็จะแรงไหมมาดูกันต่อมาครับผมนี่โอ้โหคันนี้ก็เช่นเคยครับคันนี้สุดแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็น brushless โอ้โหนี่ประมาณนี้เลยนี่ครับใส่ body สีน้ำเงินนะครับหวานแหววแบบนี้อื้อหืออย่างดุอะครับโคตรเท่เดี๋ยวไปดูกันว่าจะแรงจริงหรือเปล่า ส่วนคันต่อมาก็จะเป็นบิ๊กไบค์บังคับนะฮะ จริงๆแล้วจะมีกัปตันอเมริกานั่งขับอยู่ข้างบนด้วยนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือกัปตันอเมริกาไปไปไหนแล้วไม่รู้นะน่าจะไปหวันแล้วแต่คันนี้เล่นไม่ได้นะจ๊ะโอ้โหอดมากคันนี้เล่นไม่ได้เอามาโชว์เฉยและนี่คือคันสุดท้ายทุกคนโอ้ยังหนักอ่ะนี่โอ้โหเฟรมเป็นเหล็กด้วยนะอันนี้จะเป็นรถถังนะครับเป็นรถตำรวจโอ้โหยังหนักดูยกแทนดัมเบลได้เลยนะซึ่งคันนี้จะมีเจ็ตด้วยนะทุกคนนี่อ่ายิงเจ็ตออกมาได้ด้วยเป็นเทอร์โบนั่นเองนะฮะโอเคทุกคนก็รีวิวเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันไหนแรงที่สุดนะครับสำหรับทีมสีน้ำเงิน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มจากคันแรกกันเลยนี่หัวลากครับ ไป let's go อุ้ย โอ้
โอ้
ก็สำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาประเมินกันนะครับว่ามันจะได้กี่คะแนนนะฮะนะเต็มสิบผมให้สักประมาณ อืมเอาประมาณ
หาย
ไม่เอาประมาณสี่แล้วกันนะในความแรงนะอันนี้ให้คะแนนความแรงนะทุกคนเดี๋ยวมาลองเข้าโค้งกันดีกว่านะครับว่ามันจะได้กี่คะแนน อุ้ย โอ้ my god แหม ในความหนึบของช่วงล่างและก็การเข้าโค้งนะคันนี้ผมให้สักประมาณเจ็ดคะแนนแล้วกันทุกคนนะพอเล่นได้เมื่อกี้เห็นปะคือเข้าโค้งแบบโอ้โหโคตรเนี้ยบเดี๋ยวเรามาดูคันที่สองกันเลยมาดูกันนะครับผม เอ็น เอ มาดูความแรงกันก่อน
เท่าไหร่
คันที่สองครับพร้อมสาม สอง หนึ่ง let's go อุ้ยน่ารักมากเลย แล้วคันนี้มันจะเป็น เอ็น เอ นะครับผมประมาณนี้แหละ นี่เห็นปะมันก็จะไม่แรงนะครับเพราะว่ามันไม่ไม่ได้มีแบบรีเลย์เหมือนเจ้าตัว จี ที นะครับผมเป็นมอเตอร์เดิมนะครับมานี่เลยมอเตอร์เดิมทุนเดิม นี่ อ่าความแรงอยู่ที่สี่แล้วกันนะเพราะว่ามันผมแต่งเองอันนี้ผมแต่งเอง <laughs> ไม่ไม่แรงนะฮะ <laughs> สำหรับเจ้าอื่นหรือว่าแบบคนที่เขาเล่นมาก่อนนะครับในกลุ่มอะไรแบบนี้โอ้โหโคตรแรงเลยคือแบบเหมือนกับเอารีเลย์มาติดอะไรแบบนี้นะทุกคนนะ
คนอื่นเขาจะให้เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่ง
เขาให้หนึ่ง
<laughs> ให้ห้า
ขนาดเธอยังให้แค่สี่
เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าการเข้าโค้งนะการหลบกลวยมันจะเป็นยังไงนะผมไป let's go โอ้สบายชิว เอาเอาไป เอาไปเจ็ดแล้วกันเนาะเออคันนี้ก็ smooth อยู่นะ เพราะว่ามันเป็น เอ็น เอ นะครับ
อะไรหล่นอ่ะ
เฟือง เฟือง เฟืองหลุดเลยเว้ยแรงจนเฟืองหลุดเลยอ่ะ อย่าทำนะ นี่นะสำหรับ เอ็น เอ นะครับผมสู้ใครไม่ได้หรอกครับ แต่ จี ที ไม่แน่นะ เดี๋ยวเรามาดูคันที่สามกันนะครับผมนี่ คันนี้จะเป็นสเต็ป จี ที มาเดี๋ยวมาดูกัน โอ้
โอ
โอ้คนแร้ง
ย โอ้ย
เออ เงี้ยว เงี้ยว ปีศาจให้คนแรง
ใช่
แล้วก็แบบโคตร smooth เลย เดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนกันนะครับผมว่าวิสเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่สำหรับส่วนตัวผมคิดว่าเอาไปสิบละกันนะทุกคนโอ้โหความแรงนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับ จี ที อันนี้ผมใส่เป็นมอเตอร์ smooth smooth หน่อยนะฮะมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูการเข้าโค้งแล้วกันว่ามันจะได้กี่คะแนนนะฮะมา
เฮ้ย เฮ้ย
แต่อยู่แต่มันต้องเบาๆ
ใช่ เออ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อ่ะคันนี้ผมให้สักอืมเอาสักแปดแล้วกันนะ
อยากให้สิวก็พูดมาเถอะ
<laughs> เอาเก้าแล้วกันนะเออวิทย์ปีศาจนะครับผมอ่าใช้พอใช้ได้ครับผมนี่สำหรับคันนี้นะฮะเอาไปแปดแล้วกัน มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูคันที่สี่นะครับน้องปอร์เช่น้อยมา Let's go โอ้น้องโปเช่โคตรแรงอ่ะคันนี้ผมให้สักประมาณสิบคะแนนแล้วกันนะโอ้ อย่างแรงอ่ะอันนี้ผมไม่ได้โม้เลยนี่ ดูดิโอ้โห มอเตอร์ เอ็น เอ นะครับเนี่ยโคตรแรง จี ที นะแข่งแข่งกับ จี ที ก็น่าไหวอยู่นะแต่ว่าถ้าแข่งกับ จี ที ก็ต้องมอเตอร์แรงๆหน่อย <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูการเข้าโค้งหรือวนกลวยนะทุกคนว่ามันจะได้กี่คะแนน ก็นี่นะครับรถแรงก็จะประมาณนี้แหละคันนี้ก็ให้สักประมาณเอาไปสองพอ <laughs> เอาไปสองคะแนนพอนะครับสำหรับการเข้าโค้งโอเคประมาณนี้แต่ว่าแรงนะคันนี้อืมจวดเลยมาเดี๋ยวมาดูกันที่ห้ากัน มาดูคันที่ห้ากันครับผมนี่ สามห้าศูนย์ แซด อ่าเดี๋ยวมาดูกันมาดูกันว่าจะแรงหรือเปล่า
กันลบแล้วลบอีก
I'm so sorry. เดี๋ยวมาให้คะแนนกันเลยนะครับผมมี สามห้าศูนย์ แซด ให้สักเก้าคะแนนแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเข้าโค้งจะเป็นยังไง สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าคันนี้ได้ประมาณเอาไปสี่พอ <laughs> เอาไปสี่คะแนนพอนะครับเพราะว่ายางมันค่อนข้างจะแข็งนะครับยางมันค่อนข้างจะแข็งอ่ะประมาณนั้นแหละนี่คันต่อไปก็คือกระบะซิ่งนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะแรงหรือเปล่ามาลองทางตรงกันก่อน ไปปิดดีกว่าไปปิดดีกว่า
โอ้
โอ้
โอ้โห
โอ้
มีหินมี
โอ้ยโอ้ยหลุดเลยครับผมเฮ้ยให้คะแนนกันดีกว่าคันนี้ผมให้คะแนนไปที่สิบคะแนนแล้วกันนะครับสำหรับความแรงนะฮะโอ้โหแรงจริงถ้าใครอยากจะดูคลิปเต็มก็สามารถไปดูได้นะครับย้อนหลัง
อืม
สำหรับคันนี้ให้คะแนนไปที่สองแล้วกัน <laughs> สำหรับการหลบกลวยนะครับมาดูคันต่อไปนะครับนี่ว้าวรถถังฮะมา โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันว่าจะแรงขนาดไหน สำหรับคันนี้นะครับไม่ได้เอาไว้เล่นแบบว่าจวดจ้าดหรือว่าทางตรงอะไรนะทุกคนนะคันนี้คือแบบสายลุยสายลุยสายดิบเลยนะฮะทุกคนมันก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงแต่ว่าก็คือแบบสับยกสับยกเลยนะคันนี้อ่าเดี๋ยวผมให้ความแรงอยู่ที่แปดคะแนนแล้วกันนะทุกคนสำหรับความแรงแบบจวดๆนะฮะ เออแต่พอเล่นได้แบบยกล้อเล่นๆอะไรแบบเนี้ยอ่ะดูยกล้อ อ่า ดูดิโอ้โหยกล้อแบบสบายเลยอ่ะนะเอาไว้ที่แปดคะแนนพอเดี๋ยวมาดูกันว่าเข้าโค้งเนี่ยมันจะหนึบขนาดไหนแล้วก็หลบกลวยมันจะโอเคหรือเปล่าไปไปดูกัน ไป let's go ได้กี่รอบได้กี่โคตรหลายรอบเลย โคตรโหด เฮ้ยเอาเรื่อง
อันนี้สิบติมไปเลยนะอันสิบติม
ฮะ อะไรสิบเต็มคืออะไรสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มไปดูกันสุดท้ายกันทุกคนว่าจะแรงขนาดไหนไปมาครับทุกคนคันสุดท้ายจะเป็น ดับเบิลยู แอล Toy นะครับทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะแรงขนาดไหน โอ้
อุ้ย
fuck
อืม
แรงเกิน เรามาให้คะแนนกันดีกว่าครับผมสำหรับ ดับเบิลยู แอล Toy เอ เก้าห้าเก้า ผมให้คะแนนที่สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม มันจะมีคันไหนแรงกว่านี้อีกไหมสำหรับผมก็คือตอนนี้ก็ ดับเบิลยู แอล Toy คือ number one อยู่นะฮะเจ้าตัวของแมกมายังยังยังไม่ได้ตื่นขึ้นมานะครับเออหนาม โอ้หนาม
โอ้หนาม
หนามจริง โอ้ยมันแทงนิ้วคอยดูประมาณนี้นะทุกคน ดับเบิลยู แอล Toy คือ number one นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยกันนะทุกคนสำหรับทีมสีน้ำเงินนะฮะว้าวตอนนี้ก็คือมืดตึ๊บเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับทีมสีน้ำเงินนะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนชอบกันหรือเปล่านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับผม